10 คำสอนสำคัญของเบนจามินเกรแฮม ผู้ที่ได้ชื่อว่าบิดาแห่งการลงทุนเน้นคุณค่า value investing และเป็นอาจารย์ของวอร์เรน บัฟเฟตด้วย ดิฉันสรุปมาให้เพื่อนๆเข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริงค่ะ 10 คำสอนของเบนจามินเกรแฮม 1. ลงทุนอย่างมีความปลอดภัย margin of safety ซื้อหุ้นหรือสินทรัพย์ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง เผื่อความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น 2. จงเป็นนักลงทุนไม่ใช่นักเก็งกำไร นักลงทุนจะวิเคราะห์มูลค่าธุรกิจและถือระยะยาว ส่วนนักเก็งกำไรมักซื้อขายตามอารมณ์และข่าวลือ 3. ทำการบ้านก่อนลงทุน การลงทุนโดยไม่วิเคราะห์ก็เหมือนการเล่นโป๊กเกอร์โดยไม่ดูไพ่ 4. อย่าให้อารมณ์ควบคุมการลงทุน ตลาดมักเหวี่ยงขึ้นลงตามอารมณ์ จงใช้เหตุผลและวินัยทางการเงิน 5. ตลาดหุ้นคือนายตลาด แกรแฮมสอนว่าตลาดหุ้นเหมือนเพื่อนบ้านอารมณ์แปรปรวน เสนอราคาซื้อขายให้คุณทุกวัน จงใช้ประโยชน์จากอารมณ์ของเขาไม่ใช่ตกเป็นเหยื่อของมัน 6. จงมีแผนการลงทุนที่ชัดเจน คุณต้องรู้ว่าคุณต้องการผลตอบแทนแบบไหน รับความเสี่ยงได้แค่ไหน 7. ให้ความสำคัญกับปันผลและฐานะการเงินบริษัท หุ้นที่มั่นคงควรมีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอ และมีงบดุลแข็งแกร่ง 8. อย่าพยายามทำนายตลาดระยะสั้น แทบจะไม่มีใครทำนายตลาดได้แม่นยำตลอดเวลา 9. กระจายการลงทุนเพื่อจัดการความเสี่ยง อย่าทุ่มเงินทั้งหมดในหุ้นตัวเดียวหรืออุตสาหกรรมเดียว 10. ราคาคือสิ่งที่คุณต้องจ่าย มูลค่าคือสิ่งที่คุณได้รับ จงแยกแยะราคาในตลาดกับมูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจ สรุป หลักการของแกรแฮมคือ ปลอดภัยไว้ก่อน เน้นวิเคราะห์คุณค่าของกิจการ ใช้วินัยและเหตุผลมากกว่าอารมณ์ ถ้าอยากได้ไอเดียดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทำคลิปเรื่องอะไร คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ